พี่ว่าตรรกะป่วยนะมาอ้างบอกว่าประชามติผ่านมาถึงได้รัฐธรรมนูญฉบับนี้แต่ขั้นตอนที่กว่าประชามติจะผ่านปิดปากผู้เห็นต่างไม่ใช่พี่คนเดียวที่โดนนะคะ น้องๆนิสิตนักศึกษาเยาวชนประชาชนอีกมากมายที่โดนคดีประชามติ คุณคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอคะว่าคุณมาจากพี่น้องประชาชนเหมือนกันพี่ก็ยังมั่นใจอยู่ค่ะว่าพรรคเพื่อไทย จะดำเนิน ในระบอบประชาธิปไตยคิดเสียงพี่น้องประชาชนเป็นหลักแน่นอนค่ะไม่ไม่รวมกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติ ดีใจขนาดที่ท่านปิ๊กมาบ้านเจ้าขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีกำลังใจที่วันนี้ท่านปิ๊กมาท่านจะต้องต่อสู้กับกระบวนการยุติธรรมแห่งนักแล้วหวังว่าพี่น้องประชาชนจะเป็นกำลังใจให้ท่านในการที่ท่านต่อสู้เอาความยุติธรรมคืนให้กับท่านเอง วันนี้ต้องขออนุญาตมองในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะคะว่าการที่เราเลือกตั้งมาตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภา แต่ยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยค่ะก็เป็นเพราะว่าผลพวงของรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละค่ะที่มันมีปัญหา ในเรื่องของอำนาจของสวที่มาสามารถที่จะโหวตนายกได้ พี่ว่าตรรกะป่วยนะเพราะว่ามาอ้างบอกว่า ประชามติผ่านมาถึงได้รัฐธรรมนูญฉบับนี้แต่ขั้นตอนที่กว่าประชามติจะผ่าน มันมีหลายแบบมากเลยค่ะไม่ว่าปิดปากผู้เห็นต่างไม่ใช่ไม่ใช่พี่คนเดียวที่โดนนะคะ น้องๆนิสิตนักศึกษาเยาวชนหรือประชาชนอีกมากมายที่โดนคดีประชามติ แล้วนะคะยิ่งพี่น้องในต่างจังหวัดนะคะที่พี่ได้ข่าวมาก็คือให้ฝ่ายความมั่นคงเข้าไปบอกว่ารับรับไปก่อน ไม่งั้นจะไม่เกิดการเลือกตั้งเหมือนเอาเอาไปบังคับให้เขารับไปก่อนว่าไปไปบอกว่าถ้าไม่งั้นจะไม่เกิดการเลือกตั้งจะต้องอยู่อย่างนี้ไปอีกนานพี่แล้วคำถามพ่วงมันอยู่ตรงท้ายๆบางทีพี่น้องประชาชนก็ไม่เข้าใจนะคะไปแอบแฝงอยู่ข้างหลังนั่นน่ะคือพี่ ไปติดใจคำถามพ่วงมากเลย คือบอกว่าสวเนี่ยสองร้อยห้าสิบคนสามารถโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ แล้ววาระของสวมันห้าปีนี่แล้วของสสมันสี่ปีพี่คิดง่ายๆนะถ้าสสอยู่ครบวาระสี่ปีสวอยู่ห้าปีเท่ากับสวสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้ถึงสองครั้งเลยนะคะ แล้วสวเนี่ยสองร้อยห้าสิบคนไม่มีแม้แต่คนเดียวเลย ที่มาจากพี่น้องประชาชนช่วงนั้นจำได้ไหมคะว่าเขาไม่ให้ชุมนุม เกินห้าคนพี่คิดตื้นๆเลยว่าอ๋อเราทำวิธีนี้แล้วกัน กกต.หรือส่วนราชการเวลาจะสื่อข้อมูลถึงเราเขาก็ทำเป็นจดหมายส่งไปตามบ้าน พี่ก็ทำบ้างแค่นั้นเองก็คือพี่ทำจดหมายเนี่ยนะคะ ไม่ได้บอกว่าให้รับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญนี้เลยนะคะพี่บอกว่าพี่ให้ความเห็นไปนะในเรื่องของคำถามพ่วงเนี่ยนะคะว่าถ้าสมมุติว่าสวเนี่ยวาระห้าปี สสสี่ปีก็เท่ากับว่าสวสามารถมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีได้ถึงสองครั้งพี่ยังไม่อธิบายอะไรมากไปกว่านี้เลยนะคะ นั่นนะคะที่มาเนี่ยพี่ก็เลยไม่รู้ว่ามันทำไมถึงเป็นคดีร้ายแรงอย่างนี้ มันมันมันฉายภาพไปให้พี่น้องทั้งประเทศดูพี่น้องประชาชน จะเป็นคนตัดสินเองว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยค่ะแสดงความคิดเห็นแต่ต้องถูกดำเนินคดี ขึ้นศาลถึง สี่ห้า ปีด้วยข้อหาฉกรรจ์ถึงอ้างยี่ซ่องโจรก่อความวุ่นวายในราชอาณาจักรประชามติมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่าพี่น้องประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจให้พี่เองนะคะแต่ว่าส่วนตัวพี่เองพี่เป็นผู้ถูกกระทำครอบครัวพี่เป็นผู้ถูกกระทำคนรอบข้างเป็นผู้ถูกกระทำแน่นอนพี่บอกว่าเกินกว่าเหตุไปมากๆกับการแค่ส่งจดหมายแค่นั้นเองมันมันมันผิดอะไรถ้า ถึงว่านะคะว่าถ้าเกิดว่าทั้งสมาชิกวุฒิสภาถ้ามาอ้างว่าตัวเองมาจากพี่น้องประชาชนด้วยการโหวตเลือกจากการที่พี่น้องประชาชนทำประชามติเนี่ยค่ะถามจิตใจลึกๆคุณ คุณคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอคะว่าคุณมาจากพี่น้องประชาชนเหมือนกันมั่นใจนะคะว่าก้นบึ้งของสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนะคะ ถ้าเราเอา ความเป็น มนุษย์ปุถุชนธรรมดามาคิดนะคะ พี่ว่าเขาจะรู้คำตอบของเขา วาระของท่านวุฒิสมาชิกเหลืออีกไม่ถึงสิบเดือนแล้วนะคะท่านต้องเลือกเองนะคะ อย่าพูดว่าคำว่าเสียสละเลยท่านก็อยู่มาวาระมาจะครบห้าปีละเอาว่า ขอท่านนะคะทำเพื่อประชาชนสักครั้งหนึ่งเถอะ ทำตามเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนสักครั้งหนึ่งจะปิดสวิตช์ตัวเองก็ได้ นะคะหรือว่าครั้งนี้ค่ะท่านอีกอีกไม่นานละที่จะมีการโหวตนายกขอท่านกรุณาช่วยโหวตนายกที่เป็นไปตามมติของพี่น้องประชาชนนะคะ ตอนนี้พี่ยังยึดที่ พรรค ประกาศเป็นตอนหาเสียงอยู่นะคะว่าอันอย่างคุณเศรษฐาท่านก็ประกาศมาแล้วว่าท่าน ไม่ไม่ไม่รวมกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติพี่ก็ยังมั่นใจอยู่ค่ะว่าพรรคเพื่อไทย จะดำเนิน ในระบอบประชาธิปไตยคิดเสียงพี่น้องประชาชนเป็นหลักแน่นอนค่ะพรรคเพื่อไทยก็เป็นแกนนำหลักในการฝ่ายประชาธิปไตยเพราะเราเรียกกันตลอดเวลาว่า แปดพรรคนี้เป็นฝ่ายประชาธิปไตยขอกุ้งก็ยังมั่นใจว่าในฝ่ายประชาธิปไตยที่เราเรียกเองเนี่ยค่ะ ที่เราเรียกเองเนี่ยนะคะก็จะไม่ทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวังเพราะว่าการที่เราเรียกฝ่ายประชาเราตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทุกการกระทำกับคำพูดมันต้องตรงกันด้วยค่ะมั่นใจพรรคเพื่อไทยมากว่าจะไม่ทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวังค่ะแต่ระหว่างเนี่ย เขาจัดฟอร์มรัฐบาลเขาก็ต้องหาทางออกซึ่งทางออกเขาก็ต้องพยายามว่าไปทางทางนั้นทีจะเป็นทางออกไหมทางนี้ทีจะเป็นทางออกไหมแต่ทุกแต่ว่ายังไม่ได้ว่าสรุปขึ้นมาว่าจะทำทางนั้นหรือทางนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนเข้าใจพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ พี่ก็มั่นใจด้วยนะคะตอนนี้พรรคก็ยังยืนอยู่ในหลักการเดิมนะคะว่าเราจะรวมกับใครไม่รวมกับใครแต่ว่าตอนนี้ การตั้งรัฐบาลมันมันค่อนข้างยากมากจริงๆน่าเห็นใจพรรคเพื่อไทยจริงๆนะคะงวดนี้ถ้าไม่มีการคุยอะไรแต่ละฝ่ายมันก็อาจจะยากหน่อยแต่ก็ยังมั่นใจนะคะว่า แม้จะมีอุปสรรคมากให้กำลังใจและเห็นใจแกนนำของพรรคเพื่อไทยจริงๆนะยิ่งวันนั้นที่มีความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพรรคอะค่ะจริงๆแล้วก็เห็น เห็นใจนะคะว่าเห็นใจทั้งพรรคแล้วก็เข้าใจในฝ่ายที่ไปเรียกร้องว่าคือเขาเขาไม่ต้องการจริงๆที่ที่อยากให้ ให้พรรค พลังประชารัฐต้องพูดตรงๆกับพรรครวมไทยสร้างชาติมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งอาจจะมีการสื่อสารที่เข้าใจ ไม่ไม่สมบูรณ์นะคะคือพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ได้ไม่ได้สื่อสารที่สมบูรณ์ว่าเราเราเชิญมาให้ความเห็นตั้งแต่ต้นเราก็อาจจะแถลงการไม่ชัดเจนอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็ อันเข้าใจในฝ่ายพี่ม็อบที่ไปเพื่อไทยแต่ก็อยากจะบอกว่าเราลอง ตั้งสติกันก่อนนะคะว่าให้เพื่อไทยได้เดินหน้าในการ จัดตั้งรัฐบาลก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าผลเป็นยังไงเพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเรายึดมั่นในหลักการที่เราบอกว่าเราเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยนะคะแล้วก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนสองอย่างเนี่ยค่ะมันจะพาให้ไปสู่ที่บ้านให้อบอุ่นเพราะว่าถ้าเราบอกเราเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยแน่นอนเราก็ต้องฟังเสียงพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ นะคะว่าพี่น้องประชาชน ให้ฉันทามติให้เรามา ให้เราไปทำอะไรตามที่เราได้พูดไว้กับพี่น้องประชาชนจริงๆแล้วคนเราถ้าอยู่ในหลักการของเราไม่ได้อะค่ะกุ้งก็ไม่รู้ว่า เราจะใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ได้อย่างไรด้วยซ้ำ ตื่นเต้น เพราะว่า ท่านเป็นคนไทยคนหนึ่ง จริงๆแล้วแล้วเรามองในรูปของถ้าเรามองในท่านเป็นญาติผู้ใหญ่ สมมุติว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราแล้วต้องจากบ้านจากเมืองไปสิบกว่าปีเนี่ยค่ะ ท่านก็อยากกลับบ้านและท่านเป็นมีสิทธิ์กลับบ้านในทุกเมื่อดีใจจริงๆที่ท่านจะกลับมาแล้วท่านก็บอกตลอดเวลาฟังท่านก่อนเลือกตั้งท่านก็บอกว่าท่านจะกลับบ้านแล้วท่านก็กลับแล้วท่านก็บอกด้วยนะคะ ว่าจะกลับมาในระหว่างรัฐบาลรักษาการด้วยและท่านก็กลับมาช่วงนี้แสดงว่าท่านก็ไม่ได้หวังที่จะให้มีกฎหมายใดๆมาช่วยท่านท่านก็คงจะเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมท่านมีสิทธิ์กลับมากลับบ้านเกิดเพราะท่านเป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วหวังว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยค่ะจะให้ความยุติธรรมกับท่านด้วย